ที่สำนักงานเทศบาลนครขอนแก่นครับคุณธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นะครับเป็นนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นครับเขาเปิดเผยอย่างนี้ครับว่าการประกาศให้โรคโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นซึ่งจะมีผล 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปประชาชนในพื้นที่ก็ทำการปรับตัวครับใช้ชีวิตแบบ New Normal ป้องกันตนเองโดยจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มพื้นที่สีเหลืองตามการจัดอันดับของสบคจากนี้เป็นต้นไปในช่วงของการเตรียมตัวและเตรียมใจทุกคนมีสิทธิ์ที่จะติดได้มากขึ้นและเมื่อทุกคนเสี่ยงก็จะต้องเตรียมตัวเข้าสู่โรคประจำถิ่น 1 กรกฎาคม โดยขณะนี้เนี่ยนะครับการดำเนินงานของรัฐบาลเป็นขั้นตอนเพราะว่าในเมื่อโรคที่เกิดขึ้นไม่สามารถหายไปจากโลกนี้ได้ก็ต้องทำไงครับก็ต้องมาจัดการที่ตัวเราเองแล้วล่ะนะฮะปรับตัว
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากมีรถแมพแบบคลายล็อกตามที่รัฐบาลกำหนดมีมาอย่างชัดเจนประชาชนก็จะต้องปรับตัวเองว่าบันไดขั้นที่1เนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งก็คือการเรียนรู้เรื่องโรคการป้องกันการฉีดวัคซีนการมียารักษาให้ครบแม้กระทั่งการเตรียมพื้นที่กรณีที่มีเหตุและต้องกักตัวดังนั้นการคลายล็อกโรคโควิด -19 ให้เป็นโรคประจำถิ่นในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ 1 เมษายนที่ผ่านมาเป็นจุดเริ่มต้นของการแสดงออกถึงความรู้สึกว่าทุกคนเริ่มเข้าสู่มาตรการผ่อนคลาย ซึ่งก็จะมีการทำกิจกรรมนอกบ้านมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการรับประทานอาหารนอกบ้านการสังสรรค์ต่างๆโดยระยะเวลาอีก 3 เดือนต่อจากนี้ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะให้ประชาชนเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมรับมือให้อยู่กับสถานการณ์โควิด -19 ให้ได้เพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับ
ผมว่า1 เมษาเนี่ยมันก็เป็น step ที่จะต้องเกิดขึ้น ว่ามันเป็นการ บอกถึงความรู้สึกว่าเตรียมจะมีการผ่อนคลายนะ พอเตรียมจะผ่อนคลายคนก็จะได้รับรู้ว่าถ้ากรณีผ่อนคลายมันมีมาตรการที่ลดความเข้มงวดลงมาอะไรบ้าง คนที่ระมัดระวังตัวก็ยังระมัดระวังตัวเหมือนเดิมแต่มันจะต้องมีหลายอาชีพหลายธุรกิจ ที่มันจะต้องเกิดกลับมาที่จะต้องกลับมาที่เกิดจากการผ่อนคลายถูกไหมฮะ ดังนั้นถ้าพูดถึงกรณีพื้นที่สีเหลืองเนี่ยการรวมกลุ่มจะมากขึ้นการทานอาหารนอกบ้านจะมากขึ้นการดื่มแอลกอฮอล์ให้คนสังสรรค์ได้มากขึ้นมันจะต้องเกิดขึ้นแต่คนที่คุณจะต้องไปแบบนั้นคุณก็ต้องพร้อมรับความเสี่ยง ถูกไหมฮะเพราะสุดท้ายก็คือเมื่อโรคมันไม่หาย เราก็ต้องมาดูแลตัวเองแต่เมื่อคุณจะออกไปเผชิญคุณก็ต้องพร้อมที่จะรับความเสี่ยงเหล่านั้นผมว่ามันเหมาะสมแล้วล่ะ เพราะอะไรฮะ ถามว่าถ้ารอช้ากว่านี้คุณจะไปนับหนึ่งเมื่อไหร่อีก เพราะเวลานี้สถานการณ์ทุกอย่างมันบีบคั้นไปหมดเลย สถานการณ์โรคระบาดถูกไหมสถานการณ์สงครามสินค้าขึ้นราคาเงินเฟ้อ เงินในกระเป๋าร่อยหรอ เหล่านี้มีผลกระทบเป็นลูกโซ่เป็นลูกระนาดกันหมดถ้าไม่รีบทำบางสิ่งบางอย่าง หลายอย่างปัจจัยที่มันซ้ำเติมมันจะยิ่งแย่ไปกว่านี้